สวัสดีค่ะ ทุเรียนมาถึงแล้วนะคะ ปีนี้หลงลับแลลูกใหญ่มาก ให้ดูก่อน เหมือนเป็นหลงปลอมอ่ะ คือใหญ่มากเวอร์ค่ะคุณแม่ ก็ปีนี้นะคะ packaging ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าปีนี้จะเปลี่ยนนิดนึง เพื่อลดโลกร้อนเนาะ วิธีการปอกทุเรียนนะคะ จะอยู่ที่ QR code ด้านหน้ากล่องนะคะ เพื่อนๆสามารถสแกนได้เลย แล้วก็สามารถดูวิธีได้นะคะ เมื่อกี้มันก็สแกนมาแล้ว นี่เดี๋ยวโชว์นิดนึง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่จ้ะ วิธีการปอกหลงลับแลนะคะ ง่ายมากบอกเลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆนะ แบบว่าไม่มีแรงก็ทำเองได้นะจ๊ะ แค่เพียงมีอุปกรณ์หนึ่ง ตะเกียบนะคะ หรือจะเป็นปากกาหรืออะไรก็ได้นะคะ เอามาดูนะคะว่าเคาะดูว่าเสียงมันสุกหรือยังนะคะ 2ก็จะเป็นผ้าหรือถุงมืออะไรก็ได้นะคะ ที่ไว้จับทุเรียนนะคะ เพราะว่าหนามมันค่อนข้างจะแหลมเนาะ มันก็จะตำเรานะคะ 3ก็คือนี่พี่โต้คมๆหน่อยนะ ที่เรามีนะคะ ก็เราจะมาทดลองปลอกกันวันนี้1ลูก มา ลูกไหนดี เรามาเคาะกันดูก่อนจ้ะ จะบอกว่าส่งมาได้วันนี้วันที่2แล้วนะคะ น่าจะสุกกำลังดีแล้วอะ ขอ1ลูก โอ้ อันนี้ก็ดี น่าจะกินได้ทุกลูกแล้ว มา มันไม่ค่อยกรวงเท่าไหร่ เอาลูกนี้ละกัน มา อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้มีดเฉือนตรงนี้กับตรงนี้ก่อน แล้วเราจะมองเห็นร่องของมันนะคะ ขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บ นะจ๊ะ มา ก็หั่นไปตรงขั้วมันเนี่ยนะคะ มีต้องคมนิดนึงนะจ๊ะ ยิ้ว หอมมาก <laughs> ได้อยู่ ปีที่แล้วให้ คุณตาปอกให้ ปีนี้เราลุยเองเลยนะจ๊ะ อ่ะ ให้ดูนิดนึง หลังจากที่เราปอกหัวและท้ายเสร็จ เราก็จะเห็นว่ามันมีเป็นร่องๆ เห็นไหมเอ่ย อันนี้มี5แฉกนะจ๊ะ ด้านนี้จะเห็นชัดมากนะจ๊ะ ก็ง่ายมากเลยจ้ะ เอามีดแงะลงไปในร่องเลยจ้ะ <laughs> ใหญ่มาก พอเราได้1ส่วนออกมาแล้วนะจ๊ะเราก็ปริออกมาแบบนี้ได้เลย นี่ เอาให้ครบตามแยกนะจ๊ะ เราก็จะได้เห็นว่ามันมีทั้งหมด กี่ฝั่ง เสร็จแล้ว ทั้งหมดก็จะได้ นี่นะ แล้วก็อันนี้ สวยงามมาก แล้วก็อันนี้นะจ๊ะ1ลูกอันนี้ประมาณ 1.2.3 กิโลได้นะคะ ก็ปอกไม่ยากนะจ๊ะผู้หญิงตัวเล็กๆก็ปอกได้ ไปสั่งกัน
สองสาม
ไหน ใครบอกว่าหลงลับแลมันอร่อย ขี้โม มันจะอร่อยได้ไง
อร่อยอร่อยจริงอร่อยมาก
มันก็เหมือนหมอนทองทั่วไปอะแหละ
ไม่เหมือน
ไหนลองดูดิ เฮ้ยโคตรอร่อยเลยอะ จบ
ก็บอกแล้ว
โอเวอร์ไง